ມັນລຸມ. <laughs> ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ ເບິດສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ ວ່າຊິເປັນພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງລາວເນາະ ກາບສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທອີກເທື່ອໜຶ່ງ ມາພົບມາພໍ້ກັບຊ່ອງຢູທູບຂອງບ່າວວຽງໄຊ ໃຈເກີນຮ້ອຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອີກເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເດີມເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍ. ດຽວວຽງຊິໄປອັບເດດທາງບ້ານທາງເຮືອນຂອງນ້ອງຖ້ວຍທອງ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ນ້ອງໆກຳລັງຕີແບບ ຊິເທຄານ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍມາເບິ່ງມາຊົມກັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງນ້ອງຕູ້ໄຊເພິ່ນເມືອເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກະເດີນທາງກັບແລ້ວ. ທາງບ່າວວຽງກະເດີນດ່ຽວຄືເກົ່າ ພີ່ນ້ອງ ຕອນແລງພຸ້ນແຫຼະ ຈັ່ງຊິໄດ້ກັບເນາະ. ອັບເດດໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິ່ງກ່ອນ ພີ່ນ້ອງ ໄປເບິ່ງໄປຊົມກັນເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາເບິ່ງທາງນີ້ ກຳລັງຊິອັນນັ້ນ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກອຍປູນ ຕີແບບ ເທຄານ ອໍ ເທມານີ້ ຄືຊິແລ້ວຢູ່ດອກມື້ນີ້ເນາະ. ຕີແບບແລ້ວ ເຮົາມັດເຫຼັກມັດຫຍັງແລ້ວເບິດລະ. ໂອ້ຍ ປູນນີ້ມັນຢູ່ຈວດຈາດຈວດຈາດເທ ນ້ອງຖ້ວຍທອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາໂລດ ນັບເອົາປະມານ 20 ສອບ.
ມັນເຫຼືອອີກເກົ້າສອບ <laughs> ເນາະ.
ມັນບໍ່ຫຼາຍປານນັ້ນດອກ.
ແຕ່ວ່າເທຄານນັ້ນເບິດກໍຍັງເຫຼືອເອົາດິນເຂົ້າບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ເອົາດິນເຂົ້າ ຫຼືວ່າທາງເພິ່ນຊິດຳເນີນການເຮັດທາງອັນນັ້ນກ່ອນ ຄືແນວໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເບິ່ງທາງນີ້ ອັບເດດໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງຕອນນີ້.
หาแนวปาดช่างอุด ใช้แนวปาดเจ้านะ มีดเจ้านะ
ว่าคัตเตอร์ว่าปาด
พอผู้มีดช่างอุดทันสมัยดิ เป็นธรรมดา โอ้ ยกขึ้นบัด เงื้องบัด กระดงบัด มันนุ่งฮอตดันชงเสือแขนยาวเลยสางอุดมือนี่ ยองเลย บุญ มันกุ้มจะ
คิวน้องมาด่านะ
แล้วใส่ใดก็มีใดก็มี
ใช้ปลั๊กไฟ
หาแล้ว
เฮ้ยไปเอามาให้พุ่นก่อนนะ ปักตะเก่าได้ใช่ ช่างอุดมาอยู่พังนี่เจ้านะ เจ้าเขี่ยทางนี้มาน้องดาวเขี่ยทางพุ่นไป มันจังบอนั่น
พุทธมันเขาล่ม
ขุดลงคนลุม <laughs>
ได้หลายไม่ได้
ตอกใส่กัน ตอกลัก
<laughs>
สายไฟบ่ฮอด
มันไม่เป็นสายไฟ
คือบ่เอาสายไฟตัวนั้นดึงมาพี่แล้วก็เอาตัวนี้ต่อไปอีกบ่ถึงบ่ ถึงบ่
ถึงแล้ว น้ามึงจะพาถอกลงเด้อ
เอาสายไฟตัวนั้นมาแล้วดึงตัวปลดตัวนี้ไป น้องพุทธ ไปปลดปลั๊กไฟตัวนี้เจ้า ไม่แบบพออยู่บ่ไม่แบบ พออยู่เนาะ ใช้ไฟยาวบ่ยาว ถึง ผมมาใส่น้ำนอง
ข้อปลายนี่ก็ถึงไหม
เนาะ สายนี่ก็ยังยาวบ่ยาว โอ้โหบ่มาก็ได้มันอุดเลย ฮอดไกล ไกลผู้ยังหลับบ่ลาย
นั่งอยู่
ยัง มารถ ถึงบ่ ถึงบ่ พอพอพองุด
มันเสียบไม่ได้ปักธรรมะอุดปักตะ
เอาปลั๊กตัวนี้ไปหูเสียบมันบ่คือกัน ไปต่อมันนะ
เสียบบ่ถึก
หูเสียบ เฮ้จะเอาตัวนี้ หัวไปให้เพิ่นเสียบอยู่รุมผู้ หูเสียบมันบ่ถึก ยังไม่เป็น คุณน่าอยู่เพื่อนน้องจ้อยคุณน่าไม่เป็นตัว น้ำเดินนะโคโลไม่ใช่ นะน้ำแบบมันข้างเพื่อนน้องดาวมันก็เอาแล้วบ่ อันเฮาเทอันเพื่อนน้องจ้อยมันนั่นน่ะ
เอาเลย มาเลย
พออยู่ว่าแฟน พอบอก
ขนาด
ยังแต่สี่
เอา
สี่แผ่น
เอาแผ่นตัวเจ้าเอามาก็ได้สอง ตัว
เตะแห่ง
แต่ก็เอานะมัน
เล่งครึ่งก็ได้ เล่งครึ่งได้แผ่นนั้น คันจะเอากับ
เด้น้ำเดินหั่นเด้
ไปงัดเอาอีก
เอามาในหันแผ่นหนึ่งก็ได้
หันยังอยู่แผ่นหนึ่ง
เอาแผ่นหนึ่ง
เอาแผ่นหนึ่งมันได้แล้ว ทานเพียงแบบ สองเพียง
มาน้ำได้ก็ยังผสมนะ
แค่แต่ว่าลูกมันจะว่าได้ตัดไปจ้ะ ตัดเลยพอ ได้ฮะ ฮะ
พอดีมั้ง
ดีบ่
ไปกันไป
เบิ่งเด้อทอนเด็กตะปูออกไปดงเหยียบเองเด้น้ำมัน
เด้อ
ตอนออกไปเหยียบเอง
โอ้ย
จำบ่ว่าแล้ว
มันว่าแล้วเจ้า
ดูเด้อเกี่ยวมาได้ก็ได้กะ เอาต้นไม้ก็ได้ละ
พอดีเลย
น่ะเป๊ะเลย เป๊ะเลย
บอกเลยว่าแล้วนะ
เป๊ะเลย
โอเคเลย
ค่ะ
ทดคานมานะ ทดคานตัวจีที
ได้เลย
หน้าปัดนี่อ่ะ ใส่ ตัดไหม ไปเลย คันตัวข้างในเนี่ยพอดีปึ๊ด นี่จะมาเอา มีบ่
เพิ่นยังออกไปซื้ออยู่ พี่น้อง คือสีอันนั้นพี่น้องเนาะ ในอัน ที่ คานมื้อนี้เพื่อนน้องถ้วยทอง คือสิได้
ประกอบแล้วตอนนี้น่ะ
มื้ออื่น
นั่งอยู่ เขาเล็กตะปู ไปพอเล็กตะปูมา
ต้นนั่นแหละจากคาน1 2 3 4
โอ้ยแล้วก็ไม่ได้ง่าย น้ำเขาก็ดำนะ
เย็น
มาดาวเป็นต้นคนแล้วเป็นทีมงานดาว เอาที่ดาวกูคนนี้ดาว
ประกอบน้ำมันไป
คันรถทุกคันโทรศัพท์ปุ๊บลง
จับ
โทษอ่ะ
เอาลงไปใส่น้องปลามักเท่านั้นนี่ ปลาดุกนี่ มักเข่าคือหยังเนี่ยน้องอุ๊ดเด้น ยองเลย ของคนเจ้าคอย
เป็นโต๊ะ หาปูนกระโดด
คนลงหอดดุม
เด้น่ะตอนนั้นเด้ฮะ
ให้เพิ่นเอาน้ำมาใส่อีก จักหน่อยเพื่อเอาแห่ลง
ผสมให้มันเข้ากันแล้วก็แห่ลง
เข้าก็แล้ว
น้ำดีบ่
ดีแล้ว
เอาลงขุดลงคนพื้นเนี่ยนำบางเจ้าคุณ เออ
โอ๊ตดำมันสองหัวสองไหม กูมีน้ำได้บักดำมึงมาคิดดีๆกูมีน้ำแต่กูโอ๊ตมึงได้ โอ้ยจะตัดจะเกี่ยวเลย ถ้วยโพดให้กูได้ถ้วย แล้วมาเอาไปกินเลยแล้วนะ โอ๊ตแท้ถ้วย เอาไปได้ จับไปดีบ่ ยาวตัดสั่นกระโต ผมพอเชื่อ เอาเงินมาสิชื่อ อาบน้ำให้ชาวเรือนหมดเลย บอกว่ากระชื่อเทศ ให้คู่เนาะ
นี่ได้จับแค่นี่ได้แค่ใช่แล้วจับ
ช่องหน่วยนั่น
เป็นน้ำไปโอ๊ตมึงอะ
คักเด้อเทปูนใช่รถ ลงคือมันนั่นบ่ได้เด้ นี่ตัวนี้กับนี่ตกใช้รถอันนึง มันจับไว้มึงกลาง
ตัวมันเข้ากันเป็นแห่ลงมันจบแห่
ไหน ลืมตักลืมเบิ้งน่าจะพอดีอยู่
ใช่ดะ
บ่พอดีก็จักหน่อยหนึงก็ได้นะ มันจักยาวอยู่ได้
ดูเต็มเดียวแล้ว
มันจักยาวอยู่ได้
เฮ้ยรับ ออกไปให้มันเต็มนะครับเลยก็ได้รับ ไปให้มันเต็มของ
ว่าหันอีกเนาะแม่นละโอเค
ห้องนอนเป็นได้ตัวนี้
เอาไม่ค้ำเหรออะไรกัน
ห้องนอนได้ ในกี่กอทำ
จอมุงนี่ไว้ก่อนนะตรงกลาง
กูก็หากันครับ
คงมันนั่นนะเนาะ
คือบีบเข้ามาที่เสียไม่
วิดเสาพุ่นนะวิดได้เสา มาเดี๋ยว
บ่ได้พอตก
มันได้อยากเอา
ไม่ตัวนี้มันปลูก
งัดตัวนี้ออกอีก คานมันวิด
ไม่โก
เดี๋ยว ตบ
ຍັງບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ต้องหาลักดันตีนมันเลย
ຕະປູຍັງບໍ່ໄດ້ຕອກເດ້
<laughs>
ອອກໄປເຮັດ
ຈະເອົາໄປເອົາເທໃສ່ລົດເຈິນອ້າພໍແຮງແນ່ເນາະ ຕ້ອງເຊັກເບິ່ງຄັກໆເລີຍ.
ເອົາ
ບາງບ່ອນເຜີໆລືມເດີແຫຼະ.
ໂອ້ຍ
ເດ້ມັນລົກແອບແນ່ ເປັນຫຍັງ
ເຂົາຄິດວ່າໃສ່ເຫຼັກຕະປູໄດ້ ສະຖານຕອກຄັກມາຄັກ
ແກະໄວ້ຢູ່ ປູນ້ອຍໆ ມັນມິນໜຶ່ງແກະຕອກ.
ຕອນນັ້ນມັນແໜ້ນໆ ໄວ້
ບໍ່ ປູນີ້ນະແໜ້ນບໍ່ໄດ້ ທຳຢູ່ແລ້ວບໍ່ທຳ.
ຄັນກາງນັ້ນໜ້າຈະເທໄດ້ ຄັນກາງເນາະ.
ໄດ້ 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 ຄັນກາງນີ້ໄດ້ ໄດ້. ໂອເຄ.
ລາບ ຊ່າງອຸດລາບ. ຈັກລໍ້ແລ້ວຊ່າງອຸດ ຈັກລໍ້ແລ້ວ? ສອງລໍ້ບໍ່?
ແຂງ
ວ່າໄປຫາຕັດໄມ້ຢູ່ປ່າ.
ຕັດຄົນແຫຼະ.
ບໍ່ມີປັກເລີຍ.
ໄຟມາກໍບໍ່ໄດ້.
ພໍນຳໄປຕັດຢູ່.
ຕະຫຼົກໄດ້ ມັນມັກເທົ່ານັ້ນ.
ມັກໝຸ່ນບໍ່? ມັກໝຸ່ນປ່າ.
ໂອ້ ທຳໄມຍັງເກັ່ງກະໂດດ.
ມີແຜ່ນນັ້ນແລ້ວຈະແຂງກວ່າໝູ່.
ແຂງແລ້ວມັນບົກຕົ້ນໄມ້ແຜ່ນຊັ້ນເນາະ.
ຫວາຍ
ຍອດແລ້ວ ຊົມແປ້ນ 40,000 ແລ້ວ. ບໍ່ມີຜູ້ຊື້ແລ້ວ ມັນແຂງກໍເກີນໂລດ.
ມັນກໍຂຶ້ນລາຄາແລ້ວ ຢືນຕອກຄົດກໍດູໄດ້.
ໂອ້ຍ ບໍ່ຊື້.
รอด
น้ำใส่อีก
ท้องมันจะอ้าค่ะ เหนียวท้องยาก
มันดีจะดู
พ่อมันอีก
ตอนที่พูดมันชอบ
แม่ชอบมา
เลย ชวนนะครับ
นี่นัดแข็งๆนะ
นะที่ก็แบบ
เอาเลย
ตักดู
อย่า เข้าอีกเขาไปเนี่ย นี่ ทำไม
ยังมาแล้วเลยช่างอูดเด้ เราอยากเทตัวนี้กินนี่ช่างอูดเฮ็ด <laughs> ฮะ อยากเทตัวยังมาแล้ว เฮ็ดหยอกก็ชื่อที่ช่างอูด
แม่คู่นะ คู่นะพามาอีกแม่
คู่อยู่เนื้อเฮือนน้องหลา
ไปเก็บมาไป
ไปเอาช่างอูดแล่นไปโอ้เจ้าตัวน้อยวิ่งไปรถ
ช่วยเลยกูให้ช่วย
แป๊บนึงไอ้แป๊บ
เรื่องก็ที่สุด เรื่องหลังครับ
พี่น้องเนาะ กำลังเทคาน นั่น เพื่อนน้องถ้วยทองพี่น้องเอ้ย ได้ก็ฝากน้ำ FC เบิร์ดสุขูสุคนเนาะเข้ามาให้กำลังใจคอยกดไลค์กดแชร์ ทุกๆคลิปพี่น้องเอ้ย คือว่าทางกลางท่านได้เฮ็ดเนาะที่ว่าเพิ่นเทแต่ก่อนเทคานห่อไปซื่อ อันนี้ก็คือว่าเทคานขันทางกลางเนาะเป็นตากะโล โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิลำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ จากนี้ก็ จะได้อัน ขอจบลงเนาะพี่น้องเนาะทางบ้านทางเฮือนของน้องไม้ก็ยังคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหยังเฮาสิไปอัปเดตเบิ่งทางน้องจ้อยโซ ทมห้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิขอลำลาไปก่อนพี่น้องจังไดก็อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ